โย่สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมากิน แกงเขียวหวาน แม่เจนนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ ด้วยขอบคุณครับ โอ้ อร่อยมากเลย ยังไม่ได้กิน อันนี้เราต้องอุ่นเป็นระยะเวลา สักหน่อยนะครับ ใช้ไฟอย่างแรง พอสมควร โอ้โห ดูความ โอ้โหฟุโย โอ้ มาแล้ว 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 โอ้ย มาแล้ว มาแล้ว โอ้ยเจ้าเอ้ย อาเจ้าเอ้ย เจ้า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 เดี๋ยวแล้วเราก็ดับนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกินกันดู
ราดไปบน เอาแต่เนื้อหรือเอามะเขือด้วย
เอาเขือด้วย โอ้โห อือหือมี texture อย่าลืมกดไลค์กดแชร์รายการเอกพากินและเที่ยวด้วยนะครับ เราจะไม่กินให้ดูนะครับเราจะให้ดูเฉยๆ เพราะว่าแน่นอนอร่อยแน่นอนโอ้โหให้เนื้อเยอะมากขาดทุน ขาดทุนสุดๆถ้าเปิดร้านนะครับ ขอบคุณแม่เจนด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ โอ้โห โอ้โหแกงเขียวหวาน แม่เจน <laughs> ฮะ อืม โคตรละอร่อย ไม่ได้ไม่ได้ มันเลอะ เลอะไป อืม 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 สุดยอด อร่อยมากเข้มข้น กลมกล่อมหมักได้ที่ ใช้เนื้อชั้นดี จากวัสดุคุณภาพ ต้องรายการนี้เท่านั้น แกงเขียวหวานแม่เจนดูนะครับ มันไม่ชัดหรอกเพราะกล้องมันเก่า อืม อ๋อ โอเค เอาแค่นี้แหละขอบคุณลูกแม็กด้วยบ๊ายบาย